ผักอะไรมีกรดยูริกสูง วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผักอะไรที่มีกรดยูริกสูง กรดยูริกสูงมีความเสี่ยงในการเกิดโรคอันตรายหลายโรคเลยทีเดียวเชียวครับ และโรคที่คนเรารู้จักกันเยอะเลยก็คือโรคเกาต์นั่นเอง หรือโรคนิ่วในไต หรือภาวะเลือดเป็นกรด รวมทั้งยังเสี่ยงโรคร้ายต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นผลพวงมาจากการที่มีกรดยูริกในอาหารนั่นเอง เรารับประทานเข้าไปเยอะๆแบบนี้ครับ และถ้าใครคิดจะเลี่ยงเนื้อสัตว์มากินผักก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าธัญพืชผลไม้และผักที่มีกรดยูริกสูงก็มีอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะ มาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผักอะไรที่มีกรดยูริกสูงนั่นเองครับ กรดยูริกชื่อนี้หลายคนก็อาจจะรู้จักกันดีนะครับ เพราะว่า กรดยูริก ชนิดนี้เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคเกาต์ที่สร้างความเจ็บปวดทรมานให้กับคนที่เป็น โดยหลายๆคนก็มักจะคิดว่าการที่มีกรดยูริกในร่างกายสูงนั้น เกิดมาจากการรับประทานโปรตีนประเภทเนื้อสัตว์เพียงอย่างเดียว ถ้ารู้แบบนี้ก็อาจจะผิดถนัดเลยทีเดียวเชียวครับ เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยพืชผักหรือธัญพืชบางชนิดก็มีการกระตุ้นการสร้างกรดยูริกอย่างสารพิวรีนด้วย ที่หากรับประทานเข้าไปมากแล้วก็อาจจะมี ทำให้มีผลทำให้เกิดกรดยูริกในร่างกายสูงได้เช่นเดียวกัน วันนี้ก็เลยจะนำเรื่องราวมาเสนอที่เกี่ยวข้องกับอันตรายจากกรดยูริก แล้วผักอะไรที่มีกรดยูริกสูง เราจะได้หลีกเลี่ยงการรับประทานด้วยครับ กรดยูริกอันตรายกว่าที่คิด กรดยูริกก็ถือว่าเป็นผลพวงที่เกิดจากการย่อยสลายของสารพิวรีนในร่างกาย โดยสารพิวรีนนั้นก็มีต้นกำเนิดมาจากการย่อยโปรตีนในร่างกายครับ ซึ่งโดยปกติแล้วในร่างกายของเราอาจจะมีกรดยูริกอยู่ไม่เกิน 2.3 ถึง 7.1 มิลลิกรัมต่อเลือด 1 มิลลิลิตรนะครับ แต่ถ้าหากเกิดความผิดปกติขึ้นกับระบบการย่อยโปรตีนก็จะทำให้ร่างกายสร้างกรดยูริกออกมามากกว่าปกติ และทำให้เกิดอันตรายกับอวัยวะต่างๆ รวมทั้งก่อให้เกิดโรคร้ายแรงตามมาอีกด้วยนั่นเอง โดยอาการที่สามารถเห็นได้ชัดเลยเมื่อกรดยูริกในร่างกายสูงก็คือ มีอาการหูอื้อ เสียงดังในหู เวียนหัวเหมือนบ้านหมุนได้ เนื่องจากเส้นเลือดหดตัว ทำให้เลือดไปเลี้ยงระบบประสาทที่เกี่ยวข้องกับหู และการทรงตัวได้ไม่เต็มที่นั่นเองครับ หากมีกรดยูริกสะสมในร่างกายมากจนเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆได้ เช่น โรคภาวะเลือดเป็นกรด ภาวะเลือดเป็นกรดก็ถือว่าเป็นอาการที่อันตรายร้ายแรงนะครับ ซึ่งมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง เนื่องมาจากร่างกายไม่สามารถกำจัดกรดยูริกออกจากร่างกายได้ แล้วก็ทำให้เหลือตกค้างเป็นจำนวนมาก อาการที่สามารถเห็นได้ชัดก็คือจะหายใจถี่ขึ้น มีอาการมึนงงสับสน ซึมช็อกและอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็เป็นไปได้นะครับ แต่การเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเนี่ยแบบเฉียบพลัน หากจะเกิดจากการสะสมจากกรดยูริกเป็นเวลานานๆนั่นเอง ต่อมานะครับก็คืออาการนิ่วในไต เมื่อกรดยูริกสะสมในไตมากเกินไปแล้วก็อาจจะเกิดการตกผลึกและเกาะตัวกันเป็นก้อนนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็สามารถสร้างความเจ็บปวดให้ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวเชียวละครับ และวิธีการรักษาวิธีเดียวก็คือการผ่าตัดนำก้อนนิ่วนั้นออกมา นอกจากนี้เมื่อผ่าตัดแล้วก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนการรับประทานอาหาร เนื่องจากนิ่วนั้นสามารถเกิดซ้ำได้ หากไม่ระมัดระวังโดยเฉพาะผู้ป่วยที่อยู่ในครอบครัวที่มีประวัติเป็นนิ่วในไตมาก่อนแบบนี้นะครับ และโรคที่หลายคนก็รู้จักกันดีก็คือโรคเกาต์นั่นเอง โรคเกาต์มีสาเหตุโดยตรงมาจากกรดยูริกในร่างกายสูง ซึ่งภาวะกรดยูริกนั้นเกิดได้จาก2สาเหตุครับ รับประทานอาหารมากเกินไปจนทำให้ร่างกายไม่สามารถย่อยสลายได้หมด ทำให้ระบบย่อยโปรตีนมีปัญหาและสร้างกรดยูริกออกมาในปริมาณที่มากกว่าปกติ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็มาจากความผิดปกติในยีนในร่างกาย ซึ่งเกี่ยวข้องกับการย่อยโปรตีน โดยศูนย์การแพทย์แห่งมหาวิทยาลัยเมดิแลนด์นะครับ ก็เปิดเผยว่าเมื่อกรดยูริกในร่างกายสูง ร่างกายไม่สามารถกำจัดออกได้หมด กรดเหล่านี้ก็จะตกผลึกในกระเพาะปัสสาวะ หรือเกาะอยู่ตามข้อต่างๆ โดยเฉพาะบริเวณเท้า มือ ไปกดให้เนื้อเยื่อเกิดการอักเสบ ทำให้เกิดอาการปวด จากนั้นก็เกิดอาการข้ออักเสบและบวม ซึ่งเราเรียกอาการเหล่านี้ว่าโรคเกาต์นั่นเองแหละครับ คราวนี้เมื่อเราเห็นว่ากรดยูริกสูงแล้วเนี่ยมีโอกาสเกิดโรคที่สำคัญเลยก็คือโรคนิ่วในไต ภาวะเลือดเป็นกรด แล้วก็โรคเกาต์ แบบนี้เราจะหลีกเลี่ยงกรดยูริกได้อย่างไร วันนี้ก็เลยจะ มาเล่าให้ฟังว่าธัญพืชผลไม้และผักอะไรที่มีกรดยูริกสูง ควรรับประทานแต่พอเหมาะพอดีครับ จริงๆแล้วการหลีกเลี่ยงภาวะกรดยูริกสูงที่ดีที่สุดก็คือการหลีกเลี่ยงการรับประทานโปรตีน แต่หารู้ไหมว่าจะเลี่ยงการรับประทานโปรตีนแล้ว หันมารับประทานบรรดาพืชผักผลไม้ก็ยังต้องเลือกนะครับ เพราะบรรดาพืชที่เราคิดว่ามีประโยชน์ บางชนิดก็มีกรดยูริกสูงแบบอันตรายสุดๆก็มีนะครับ อย่างเช่นเอกสารทางวิชาการอย่าง Food Composition and Nutrition Table ก็ได้เปิดเผยปริมาณของกรดยูริกในผักผลไม้และธัญพืชไว้ดังต่อไปนี้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าผักผลไม้อะไรที่มีปริมาณกรดยูริกสูง เราจะได้หลีกเลี่ยงถ้าเกิดมีภาวะของกรดไขมันยูริกสูงนั่นเองครับ พืชนะครับก็คือเห็ดฮิราดาเกะ เห็ด พอชินี แบบอบแห้งจะมีกรดยูริก 188 นะครับ มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม มีถือว่าเยอะนะ ถั่วดำ ถั่วลูกไก่ 222 หน่วยจะเป็นมิลลิกรัมต่อ 100 กรัมนะครับ พูดหน่วยทีเดียวเดี๋ยวจะพูดปริมาณไปเลย ถั่วเหลืองและผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง 190 เมล็ดทานตะวัน 143 ถั่วขาว 128 ถั่วเรสทิน 127 เมล็ดแฟลก 105 ข้าวบาเล่ 96 ข้าวโอ๊ตอบแห้ง 94 บรอกโคลี 81 ถั่วงอก 80 ถั่วลิสง 79 อาร์ติโชก 78 ต้นหอม 74 แอปริคอต 73 งา 62 กล้วย 57 ผักป่วยเล้ง 57 ใบพาสลีย์ 57 พริกหยวกสีเขียว 55 ข้าวโพด 52 กะหล่ำดอก 51 กะหล่ำปี 37 หน่อไม้ฝรั่ง 23 นะครับ ก็เรียกได้ว่าปริมาณกรดยูริกในผักแต่ละประเภทเนี่ยก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนป่วยยังไงก็ต้องพยายามลดปริมาณอาหารที่เป็นผักผลไม้เหล่านี้บ้าง เพราะถ้าหากรับประทานบ่อยๆ มากๆ ก็อาจจะสะสมทำให้เกิดภาวะกรดยูริกในร่างกายสูงได้ ทางที่ดีก็ต้องเลือกรับประทานผักให้หลากหลาย สลับปรับเปลี่ยน หรือเขาเรียกว่าทานผักหลากสีนะครับ เพราะว่าจะให้วิตามินให้แร่ธาตุที่แตกต่างออกไป จะได้ไม่มีสารตกค้างในร่างกายในปริมาณที่มากจนเกินไปนั่นเอง กรดยูริกแม้จะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีต่อร่างกาย แต่ถ้าหากควบคุมให้อยู่ในระดับปกติ ร่างกายของเราก็จะไม่มีความผิดปกติใดๆ ดังนั้นก็อย่ารอให้เกิดอาการก่อนแล้วปรับตัวนะครับ เราควรจะควบคุมหรือดูแลร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงก่อน จะได้ไม่ต้องมีอาการเจ็บป่วยทั้ง 3 โรคที่กล่าวไปแล้วนะครับ โรคเกาต์ ภาวะเลือดเป็นกรด แล้วก็นิ่วในไตนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะควบคุมปริมาณกรดยูริกโดยการเลือกรับประทานอาหารที่มีกรดยูริกไม่สูง หรือกินอาหารที่หลากหลาย ไม่กินอาหารซ้ำๆเดิมๆนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่ดีต่อเรานั่นเองครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับผักอะไรมีกรดยูริกสูงบ้าง <laughs>